สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็คือต้นผักหวานป่านะคะ นี่ผักหวานป่าของจิ๊ดต้นนี้นะคะ อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ ปลูกเมื่อกรกฎาปีหกสามนะคะ ตอนนี้เดือนมิถุนาปีหกห้า ปีสิบเอ็ดเดือนแล้ว เกือบจะสองปีแล้วนะคะ ทุกคนต้นนี้สูงประมาณท่วมหัวจิตแล้วนะคะ จิตสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ แต่ต้นนี้มันเลยเลยเมตรครึ่งไปแล้วหน่อยนึงนะคะ รวมปลายยอดเนาะ ทีนี้จิตก็โน้มลงมานะคะ หลังจากที่โน้มกิ่งได้ประมาณสองอาทิตย์เขาแตกยอดค่ะท่านผู้ชม นี่มาดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็คือเชือกฟางนะคะ ที่จิตโน้มลงมานะคะ โน้มก็ไม่ได้โน้มต่ำมากหรอกค่ะ จิตก็โน้มประมาณนี้แหละ ประมาณเอวจิตแล้วจิตก็โน้มลงมานะคะ ใส่กับผูกกับต้นมะรุมเอาไว้ นะคะ แล้ว หลังจากที่โน้มไป ได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ยอดนี้ก็แตกขึ้นมานี่ทุกคน ยอดนี้แตกขึ้นมาหลังจากโน้มไปได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้อ่ะ มีตัวอะไรมากินแล้วไม่รู้นะคะ มันกุดไปแล้ว ยอดนี้แตกมาก่อนเพื่อน ยอดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ยอดที่สองนี่นะคะ ยอดที่สอง กล้องเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ นี่ยอดที่สองถ่ายตอนเย็นด้วย อันนี้ยอดที่สามนะคะ ทุกคนสวยมากค่ะ ทุกคนแบบ สวยจริงๆอ่ะ ภูมิใจคือให้มาดูผลลัพธ์ผลสำเร็จนะคะว่าเออหลังจากที่เราทดลองทำนู่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไง ผลมันเป็นยังไงนะคะ มันมันสำเร็จหรือไม่ มันได้ผลยังไงนะคะ อ่ะให้มาดูแล้ว แต่ตอนที่โน้มอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าส่วนมากเวลาทำอะไรก็ทำทำไปเลยไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเห็นผลลัพธ์อะไรยังไงก็ จิตก็คือเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทีหลัง อันนี้ไข่อะไรนี่เห็นไหม ไข่นอนค่ะ นอนเยอะนะคะ เห็นสวยๆงามๆแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ มันมีหนอนมากินเยอะเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นยอดนี้ไม่กุดไปเร็วมาก อ่าแล้วก็ใบนะคะ ก็จะโดนหนอนกินเยอะเหมือนกันนะคะ จิก็เด็ดออกเด็ดทิ้งไปบ้างนะคะ แต่ทุกคนจะบอกว่าต้นนี้สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยมากแล้วดูใบสิคะ เนี่ย ใบนี้จะเท่าฝ่ามือจิตแล้วนะคะ จิตก็เป็นคนที่ฝ่ามือค่อนข้างใหญ่เป็นคนมือใหญ่เนาะ มือไม่สวยนะคะ เนี่ยใหญ่มากทุกคนแล้วแบบเขียวเข้มเลยอะ สวยจริงๆค่ะ ลำต้นก็ใหญ่ ต้นนี้นะคะ มีชะอมเป็นพี่เลี้ยงเพียงต้นเดียวนะคะ นี่ลำต้นใหญ่ประมาณนี้แล้วนะ ต้นนี้นะคะ มีชะอมเป็นพี่เลี้ยงเพียงต้นเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ต้นมะม่วงด้วยอยู่ติดกันเลยนะคะ มีคนบอกว่าผักหวานป่าเขาไม่ชอบมะม่วงถ้าอยู่ใกล้กันมันไม่ดีแต่ว่าอันนี้ของจิ๊ดก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไรมั้งคะ หรือรอดูต่อไปอนาคตข้างหน้าแล้วกันเนาะอันนี้มันเป็นมะม่วงที่ขึ้นเองจากเมล็ดนะคะเขาขึ้นเอง เนี่ยสวยเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ให้มาดูผลลัพธ์นะคะว่าวิธีการโน้มกิ่งน่ะได้ผล อ่าจิ๊ดคือยังไม่ได้เด็ดยอดไม่ได้เด็ดยอดทิ้งไง คือใช้วิธีโน้มกิ่งลงมาก่อน อ่าจะครบสองปีปีกว่าๆนี่ก็คือ อันนี้มันเป็นวิธีการของจิ๊ดนะคะทุกคนอ่าใครคนอื่นทำยังไงจิ๊ดไม่รู้เนาะอันนี้จิ๊ดแค่ศึกษาทดลองมาเอ้ยทดลองดูนะคะจากคำบอกเล่าของคนอื่นนะคะจากที่ได้ดูได้ฟังคนอื่นเข้ามาเนาะ อ่าแล้วจิ๊ดก็ทำแบบนี้ก็คือปีกว่าๆเนี่ย อ่าก็คือเราใกล้ๆจะสองปีเนี่ยเราทดลองโน้มกิ่งลองดูซิ อ่าโน้มกิ่งลงไปนะคะเขาก็จะแตกแตกยอดใหม่ขึ้นมา อ่านะคะ ทีนี้อ่าเดี๋ยวปีหน้าครบสามปีนู่นนะคะถึงจะเริ่ม อ่าเก็บยอดกินนะคะแต่นี้ก็คือเดี๋ยวให้เขาแบบ สร้างลำต้นไปก่อนนะคะ ต้นนี้ก็คือสูงท่วมหัวจิตแล้วนะคะ นี่ให้ดูนะคะสวยจริงๆค่ะต้นนี้สวย สวยที่สุดในบรรดาหลายๆต้นนะคะต้นนี้มีเพียงชะอมเป็นพี่เลี้ยงแค่ต้นเดียวด้วยนะคะ อ่ะโอเค คลิปนี้นะคะมาให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน ให้ดูผลลัพธ์นะคะว่าเออทำวิธีนี้นะได้ผลแบบนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะไปทำงานแล้วช่วงนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ